สวัสดีเพื่อนเช่นเคยนะครับผมวันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ เหรียญเจริญพร71หลวงพ่อทอง วัดบ้านไร่นะครับจังหวัดนครราชสีมา นะครับ ก็ เหรียญนอกกระแสนะครับแต่ก็ราคาน่าจะ ไม่แน่ใจนะครับ 1,500 แล้วแต่ครับ เนี่ย เหรียญนอกกระแสแต่ว่าเอามาให้ชมกันนะครับตามที่ เพื่อนๆมาอยากให้ผมรีวิวนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ หลวงพ่อทองนะครับ เดี๋ยวมาส่องกันดูครับ มาชมกันดูนะครับว่า สวยแค่ไหนนะครับ มาชมกัน นะครับ ชมกันชัดๆครับงานครับละเอียด นี่ครับดูดวงตาครับ ดวงตาของท่านนะครับ ริมฝีปาก ไม่ว่าจะเป็นหู เป็นศีรษะนะครับเป็น เนี่ย รายละเอียดสวยมากครับ ตอกเลขไว้887นะครับเลขสวยนะครับ887นี่ครับ ก็มี ตอกโค้ดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ งานสวยนะครับนี่ครับ เจริญพรนะครับดูใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับ ดูนะ ดูตะขอบนนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่าสวยกริบนะครับ สวยมากครับเหรียญจริงสวยจริงๆนะครับ ดูนะครับนี่ครับ ดูครับไม่ว่าจะเป็น ตรงใต้คางของท่านนะครับ ดูครับ ดู สวยมากครับสวยจริงครับเหรียญนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ดูด้านหลังกันนะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับ อยากเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวพระองค์ไหนบอกกันเข้ามาได้ครับ คอมเมนต์ได้ครับ ข้างหลังก็จะเป็นเสาห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เสาห้าตรงยอด ตรงยันนี่ก็จะอยู่ตรงระหว่าง สระอารอเรือนะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีเงา นะครับ นี่ครับ งานละเอียดมากครับ สวยมากเลยครับ นี่ก็คือรอยกลึง นะครับนี่ครับ อยากให้ผมรีวิวองค์ไหนครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าผมพอดี จะรีวิวหลวงพ่อคูณให้ดูนะครับลงยา นะครับโอเคครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ บอกเลยว่าสวยมากครับ โอเคครับไปแล้วครับ